จะมาสอนแลกเทียนเหยากันนะครับ เอ้ยเทียนหยา <laughs> บางคนจะซื้อกล่อง ในช็อปมา พวกกล่องสุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเสียตังค์เยอะ บางทีเสียเป็นพันๆคิว สองสามพันคิวอย่างเงี้ย ยังไม่ได้เลยสักอันอะไรเงี้ย บางคนก็มาดูที่ตรงนี้ ก็จะเห็น มีให้แลกอยู่ แต่พอกดดูเข้าไป อ้าว ตั๋วแลกหาจากไหน <coughs> ตั๋วแลก สามารถแลกได้จากตรงนี้ หน้าที่สอง นี่คือเหมือนกับ สุ่มเอาตั๋วแรกปุ๊บ ที่ใช้ไอเนี่ยนะไอเขียวๆเหลืองๆนี่แหละ ก็กดแลกมา พอกดแลกมาเสร็จปุ๊บ มันต้องใช้สัญญาเปลี่ยนคำสาป เพื่อเปิดกล่อง กล่องมันก็จะสุ่มได้หลายอย่างเลย พอมีสองอย่างนี้ปุ๊บ เราก็มากดเปิด ก็ต้องสุ่มเอาอีกทีหนึ่ง กดเปิดมันก็จะขึ้นมาว่าเราได้อะไรบ้าง เสร็จแล้วดูที่สีม่วงๆข้างบน นั่นคือตั๋วแรก แบบนี้ นี่คือตั๋วแรก ต้องใช้สิบอันในการแลกเครื่องเวทหนึ่งอัน ถ้ามากดสุ่มแบบนี้ มันจะประหยัดงบมากกว่า ใช้คิวน้อยกว่าที่ไปซื้อกล่องสุ่มมา เนี่ย ประหยัดกว่าสุ่มจากพวกนี้ เปอร์เซ็นต์การได้ก็สูงขึ้นด้วย พอสุ่มครบสิบอัน ได้ตั๋วมาละครบสิบอัน ก็มากดแลกตรงนี้ ปุ๊บ เห็นปะ ในนี้อันนี้มีแค่อันเดียวแลกไม่พอ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้รู้ เออ ยังไม่รู้ มันจะใช้งบประมาณน้อยกว่า เนี่ยผม ซื้อแค่ห้าสิบคิวสัญญาเปลี่ยนคำสาปมา กดยังไม่ถึงไหนเลยได้หนึ่งอันละ งั้นเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไว้ มาสอนเรื่องอย่างอื่นต่อ ตอนนี้ก็ จะตีหนึ่งละ ขอนอนก่อนแล้วกัน ฝันดีครับ